นี้ลาลาคนหนึ่งนะคะ ก็จะ เริ่มต้นที่ ครูใหญ่ก็คือชื่อเล่นครูนางนะคะ ชื่อจริงก็ธัญลักษณ์ปัญญาคำค่ะ ก็ครูของเรา ก็จะ ต้องแนะนำทีละคนเนาะแนะนำด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้ก็ ก็บอกก่อนว่า อย่างอย่างครูเหมยเห็นเป็นเด็กๆอย่างนั้นเป็นตัวแทนของคุณครูน้อยนะคะ ครูพัทรินก็ไม่ค่อยสบายอยู่ตอนนี้ก็ให้ลูกสาวแทนไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเสริมก็จะมี เห็นว่าอายุมากแล้วก็ไม่ได้สอนประจำหรอกค่ะ แต่คุณครูลุงเบิกก็จะมาช่วยงานทั่วไปทุกอย่าง นะคะ นอกนั้นก็จะให้แนะนำตัวเองว่า ชื่ออะไรแล้วก็ทำหน้าที่อะไรในโรงเรียนนี้นะคะค่ะเชิญคุณแป้งค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ คุณครูสุพนีจันทร์ไสรอดค่ะ เป็นครูประจำชั้นห้องเรียนที่สามหรืออนุบาลสองนะคะ แล้วก็จะ คู่กับครูเหมยหรือคุณครูพัทริน ลูกสาวมาช่วยแทนนะคะ ถ้าคุณครูมุกว่างคุณครูมุกก็จะมาช่วยดูนะคะ ห้องเรียนที่สามนะคะ หรือว่าเด็กๆจะเรียกว่าคุณครูแต้งนะคะ แล้วก็จะสอนพุทธศาสนา แล้วก็ดูแลทั่วไปค่ะ
ค่ะ คุณครูชมพู่นะคะ หรือว่าคุณครูทิติลักษณ์จิรวัฒนาพงศ์เป็นคุณครูประจำชั้นห้องเรียนที่สองนะคะ แล้วก็สอนเสริมวิชาภาษาไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายลาพิษจันเสรอด ชื่อเล่นว่าลุงเบิกครับ ที่เด็กๆชอบเรียก งานก็ทั่วไปตั้งแต่ตัวหนังสือยันอาคาร รอบบริเวณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตัวอนันต์ปัญญาคำ หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูเทืองนะครับผม มีหน้าที่เป็นครูประจำชั้น ห้องเตรียมอนุบาลที่หนึ่งอยู่คู่กับครูผู้นะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมคุณครูภัคพลจันทร์ไสรอด หรือคุณนูนะครับ ดูแลเกี่ยวกับโภชนาการทุกอย่างของโรงเรียนนี้ครับ ถ้าผู้ปกครอง หรืออะไร บุตรหลานอยากรับประทานอาหารอะไรก็ ช่วยบริจาคได้นะครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเลิศชายจันทิล่าครับครูแมนนะครับ ผู้ปกครองเก่าๆก็จะรู้ดีนะครับหน้าดูหน่อย แต่อยู่ไปไปในเด็ก ตอนแรกเด็กจะกลัวอยู่ครับ แต่หลังๆมาเด็กไม่ฟังแล้ว ประจำอยู่ห้องห้องเรียนที่หนึ่งนะครับ ห้องเตรียมอนุบาลคู่กับครูครูบีครูปุ๊ก ก็มีหน้าที่หลักก็คือหากิจกรรม ให้เด็กเล่น เกี่ยวกับพวกพละออกกำลังกายทุกๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมการเล่น ก็ไม่พูดมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ครูทักษิณาจุนทิล่านะคะ หรือว่าคุณครูมุก ส่วนหน้าที่ก็เยอะเลยครูก็จะเป็นฝ่ายวิชาการนะคะ ที่ของโรงเรียนนี้ นอกจากวิชาการธุรการแล้วก็จะช่วยห้องเตรียมคือห้องเรียนที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ห้องเรียนที่สามเนี่ย ก็คือถ้าห้องเรียนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ช่วงเทอมสองอาจจะได้มาช่วยห้องเรียนที่สามนะคะ
คนต่อไปเมื่อกี้คงเห็นนะคะ ที่เหมือนเด็กวัยรุ่นยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มาช่วยครูแต้ง ก็ไม่เห็นเด็กๆอย่างนี้เขาจบปริญญาตรีแล้วค่ะ ไม่ไม่ใช่เด็กอยู่นะคะ มาช่วยงานช่วงนี้ก่อน และอีกคนนึงก็เป็นครูบี พอดีตอนนี้ยังติดภารกิจเพราะคุณพ่อเพิ่งเสียไปนะคะ ก็คงมาช่วยงานเริ่มงานได้เมื่อเปิดเรียนนะคะ ก็ค่อย ดูหน้าดูตากันวันหลัง ค่อยแนะนำกันไปนะคะ ดังนั้น มีอะไรเสริมอีกไหม เรื่องอาหารการกินครูนูก็พูดไปแล้ว แต่ไปขอรับบริจาคเฉยเลย โอ้ครูนางยังพูดไม่เสร็จนะในภาระของครูนางนะ มายืนพูดที่นี่เลยเหรอ ฮะ โอ้เดี๋ยวนั่งพูดแล้วขอบคุณครูทุกคนค่ะ ลัดขั้นตอนเลยครูนางยังไม่เสร็จธุระ อันแรกก็คือวันที่มาสมัครเด็กมีเสื้อหลงเหลือไม่รู้ของผู้ปกครองท่านใด อ่า อ่า มีไหมเนี่ย เสื้อตั้งแต่วันสมัครเก็บไว้ตัวหนึ่งครูมุกเข้าใจผิดว่าของลูกใคร อ่า